มาดูอีกข่าวหนึ่งค่ะคุณผู้ชมคะต้องบอกว่าข่าวในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยชาวบ้านเริ่มผวากันแล้วค่ะต้องบอกว่ามีโจรใจแสบนะคะ มีการไปวางยาเบื่อแมวนะไม่ว่าจะเป็นแมวเป็นนกเอี้ยงบ้างที่เขาเลี้ยงไว้ก็ไปเบื่อ เพราะเขาใช้ช่วงโอกาสนี้แหละค่ะที่มันมีงานทุ่งศรีเมือง โจรน่ะมันจะเข้าไปขโมยของในชาวบ้าน มันใช้จังหวะนี้แหละค่ะที่เข้าไปขโมยอ่ะเป็นยังไงดูตามภาพกันหน่อยค่ะ นี่ก็เป็นภาพของคุณลุงคนหนึ่งนะคะในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีนะคะต้องบอกว่าคุณลุงอ่ะ บอกกับผู้สื่อข่าวนะคะว่าตอนนี้มีโจร มาวางยาเบื่อแมว6ชีวิต รวมถึงในนี้ก็มีนกเอี้ยงด้วยค่ะคุณบอลคะแหมต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยโจรเนี่ยมันเตรียมที่จะเข้ามาลักทรัพย์เพราะว่าช่วงนี้คนเขาไปเที่ยวงานทุ่งศรีเมืองกันบางบ้านก็ไม่อยู่บางบ้านก็ล็อกไว้แต่บางบ้านก็มีสุนัขค่ะแต่ก็ด้านโชคดีที่โจรมันไม่ได้เอาอะไรไปแต่ก็น่าเสียดายแล้วก็เสียความรู้สึกนิดนึงก็คือแหมแมวเสียชีวิตแล้วอ่ะคุณผู้ชมคะทำไงได้เนาะนี่ก็เป็นภาพเหตุการณ์ที่น่าสะเทือนใจเหมือนกันต้องบอกว่าทั้งแมวทั้งนกเอี้ยงเนี่ยแหมต้องบอกว่าทุกตัวนอนกระจัดกระจายแต่ละที่แต่ละจุดกันทุกตัวก็นอนน้ำลายฟูมปากนะคะบางตัวก็อาเจียนเป็นเลือดบางตัวก็ถ่ายเป็นอุจจาระก่อนที่จะเสียชีวิตอย่างทรมานเพราะว่าโดนยาเบื่อเข้าไปมันก็ต้องดิ้นรนทุรนทุรายเป็นเรื่องธรรมดานะคะแต่ละตัวก็มีการนอนอยู่หน้าบ้านบ้าง ริมรั้วก็มีบ้างในบ้านก็มีบ้างนะคะทีนี้ตำรวจเองก็ได้มีการไปตรวจสอบนะคะก็ต้องบอกว่าเตรียมตัวแล้วค่ะที่จะตามล่า จับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุดนะคะ
ที่เกิดเหตุพบว่าจุดแรกเป็นบริเวณข้างถังขยะริมถนน หน้าบ้านเลขที่ 94/13 ชุมชนทุ่งหนองไฮ พบสุนัขบางแก้วสีลายขาวแดงดำ ชื่อเจ้าชาบูอายุ 2 ปี นอนตายอยู่และมีเจ้าเหมียวสีขาว เพศเมียอายุ 1 ปีเศษ นอนตายอยู่ข้างๆกัน และยังพบซากนกเอี้ยงอีก1ตัว
ค่ะ
ถัดไปราว 30 เมตรที่บริเวณริมถนน หน้าบ้านเลขที่ 94/26 มีสุนัขไทยพันทางสีน้ำตาลเพศเมีย
ค่ะ อืม ค่ะ
ชื่อเจ้ามะลิอายุ 8 ปี นอนตายอยู่ห่างไปราว 50 เมตรที่บริเวณข้างถังขยะหน้าบ้านเลขที่ 94/23 พบสุนัขไทยพันธุ์ผสม
ลาบราดอร์นะคะ
ลาบราดอร์เพศผู้สีลายขาวดำ
ค่ะ
ชื่อเจ้าขุมทรัพย์อายุ 2 ปี
ขุมทรัพย์นะคะ
นอนตายอยู่ และที่หน้าบันไดบ้านเลขที่ 94/6 พบสุนัขพันธุ์ลาบราดอร์เพศผู้สีขาว ชื่อเจ้าสิงโตอายุ 5 ปี นอนเสียชีวิต มีนายหวังขุมเทียมอายุ 75 ปีเจ้าของนั่งน้ำตาไหลอยู่ข้างๆ
75 ปีนะคะ นี่ก็เป็นภาพเหตุการณ์ที่สลดใจเหมือนกันนะคะต้องบอกว่าสุนัขของเขาแต่ละตัวเนี่ยน่าสงสารมากต้องบอกว่าโดนยาเบื่อเข้าไปก็ต้องมีการนอนทุรนทุรายนะคะดิ้นเอาชีวิตให้รอดแต่สุดท้ายก็ไม่รอดแหมต้องบอกว่าเสียใจด้วยจริงๆเลยนะคะไม่คิดว่าจะเจอเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นตนเองก็บอกว่ารักเจ้าสิงโตเหมือนลูกต้องบอกว่าสัตว์ทุกตัวเนี่ยตัวเองรักหมดเลยนะคะเพราะว่าเป็นหมาที่เฝ้าบ้านเวลาที่ตนเองไม่อยู่บ้านนะคะพอตัวเองกลับมาแล้วมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็ไม่คิดว่า จะเป็นเรื่องแบบนี้นะคะ โอ้ก็เสียใจเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมทำยังไงได้อ่ะก็ขอให้สุนัขทั้ง6ตัวมีทั้งอะไรอะแมวบ้างนกเอี้ยงบ้าง ก็ขอให้ดวงวิญญาณของเจ้าชาบูไปสู่สุคติภพภูมิที่ดี อันนี้เป็นคุณลุงบอกไว้นะคะ แล้วก็ขอให้คนที่ทำกับมันเนี่ยได้รับผลกรรมที่ก่อเอาไว้ แล้วก็อยากฝากถึงตำรวจนะคะ ช่วยออกมาตามล่าออกมาตามตัวหาคนร้ายให้หน่อยนะคะ ถ้าได้แล้วก็อยากให้ดำเนินคดีให้เร็วที่สุด